ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปต่อเลยนะครับ House นะฮะใบที่สี่ของไพ่ป๊อกเลอนอร์มองค์นะครับ ของเขาดั้งเดิมก็จะเป็นบ้าน ทรงยุโรปเห็นไหมนะฮะ อันนี้แบบเป็นเวอร์ชั่นไทยวิวไทยนะฮะเวอร์ชั่นไทยก็เป็นบ้านทรงไทยเห็นไหมครับผม ในหน้าไพ่ก็จะประกอบด้วยบ้าน นะ ง่ายๆเลยบ้านทรงไทยนะฮะ กับบ้านยุโรป จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะผมก็เอามาดัดแปลงมา cover ใหม่เป็นบ้านแบบไทยๆวิวไทยนะในไพ่ก็จะประกอบด้วยบ้าน แล้วก็ ประกอบด้วย คิงโพแดงนะครับผมคิงโพแดง นะฮะ แล้วเราก็เอามาประสานร่วมกันแบบนี้นะฮะ อ่า มันก็จะได้ความหมายว่าอะไรบ้านคืออะไรนะความหมายของรูปภาพก่อนนะบ้านคือ อบอุ่นปลอดภัย บ้านที่พักอาศัยครอบครัวตึกอาคารมรดกที่ดินพระในบ้านนะครับผมนะฮะทีเนี้ยมันมีคิงโพแดงมาประสานอยู่ด้วยนะครับคิงโพแดงเนี่ยก็จะ ก็จะสื่อถึงอะไรนะฮะ คิงโพแดงเนี่ยถ้าเกิดจะเปรียบเป็นไพ่ยิปซีนะก็เหมือนกับราชาถ้วยนะฮะราชาถ้วยหรือ เป็น เป็นไพ่พระนะฮะ ไพ่เนี่ย Hierophant นะฮะ นะฮะไพ่พระไพ่สังฆราชนะฮะหรือจะเปรียบเหมือนกับไพ่ ราชาถ้วยก็ได้ก็จะสื่อถึงพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บุคคลที่เราเคารพนับถือเป็นพ่อเราก็ได้นะครับผมที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับไพ่คิงโพแดงเนี่ยนะฮะ นะ เป็นคนจิตใจดีงามเป็นพระเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพเคารพรักนับถือครับผม แล้วมา ประสานร่วมกันร่วมกันกับเฮาส์ก็คือบ้านเนี่ย มันก็จะความหมายได้ว่านะบ้านหลังเนี้ย หรือที่ดินตรงเนี้ยนะฮะ มีเทวดามีพระ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องปกป้องคุ้มครองรักษา มีพระดีอาศัยอยู่ในบ้านนะมีพระดี บูชาอยู่ในบ้านนะบ้านหลังนี้อยู่แล้วอบอุ่นปลอดภัยบ้านหลังนี้ มี ผู้ชายใจดีบ้านหลังนี้มีพ่อใจดีมาอยู่แล้วมีความอบอุ่นนะ นะฮะ มีเจ้าที่ดีมีเทวดาดีมีพระดีอยู่แล้วมีความสุขอบอุ่นปลอดภัยดีบ้านหลังนี้ให้ความปลอดภัยกับเราได้นะครับผม หมายถึงที่ดินก็ได้นะหรือเราจะได้ทรัพย์สมบัติจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นบุพการีก็คือคนเป็นพ่อเราก็ได้นะครับนี่คือความหมายนะฮะ เราจะไม่อ่านหน้าเดียวนะฮะเราเห็นบ้านอุ้ยเฮาบ้าน ที่อยู่ที่อาศัยนะฮะ แต่นี้มันมีไพ่ป๊อกเข้ามาผสมร่วมด้วยเราก็มีตัวบุคคล เข้ามาร่วมอยู่ในบ้านด้วยก็คือในบ้านนี้มีผู้ชายใจดี พ่อใจดีอยู่ในบ้านนะมีบุคคลที่เป็นเจ้าบ้านคอยคุ้มปกป้องคุ้มครองดูแลรักษานะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นครูบาอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระ เป็นเจ้าที่ อะไรแบบนี้สถิตอยู่ในบ้านของเราทำให้บ้านหลังเนี้ยอยู่แล้วร่มเย็นมีความสุขนะครับประมาณนี้นะครับใบที่สี่นี่อ่านแบบนี้นะครับผมโอเค เอาละ จะได้อ่านกันง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวดูใบต่อไปใบที่ห้าเอาจบใบที่สี่สั้นๆง่ายๆ